สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายบาซ่าหกเก้าเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องให้มาเล่นเกมสร้างนะครับผมนะก็ทุนเปียดเพลินนะครับเนาะมาแล้วเราจัด spin ไปที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะเทอร์โบครับผม ก็จัด spin ที่ เจ็ดพันห้าร้อยลุยครับผม เอาอันดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับเนาะแล้วก็คนนอนยังบ่ทันตื่น <laughs> มื้อนี้ก็มาดึกเนี่ยนะครับผมนะตื่นนอนขึ้นมาก็ปั่นสล็อตซะก่อนเลยนะครับเนาะเอา มาบ่เป็นเวลาดอกข่อยเดี๋ยวนี้ <laughs> มามือหนึ่งหายมือหนึ่งก็มีนะครับมามือหนึ่งหายสามมือก็มีนะครับผมนะช่วงนี้นะครับเนาะไว้แตกไว้แตกไว้แตกเอาแล้วพี่น้องไว้แตกสวยงามบังนี่บังใหญ่พี่น้อง <laughs> กูสิแปดก็เอฟแค่ครับผมสวยงามนะครับเนาะสวยมีต่อขบวนตัวนี้อืมได้อยู่ครับผม เอาบังไงมาก็ซูเปอร์ไปเนืองเทศเนาะครับเนาะหวัดเจี๊ยบ <laughs> เอา สวยไว้แตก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  ไว้บ่แตกไว้แตกไว้แตกไว้แตกโอ้ยเอาเหลืออีกสองสปินครับพี่น้องเอ้ยที่เหลือกำไรเน้นๆนะครับผมนะ สวย ขโมยตัวนี้ไป ขโมยตัวนี้อืม โอ้ถ้าเกมเนี่ยถ้าไว้แตกจากสามตัวนี่รู้เรื่องเลยนะครับผมนะถ้าเจอตัวเพียงๆเข้าไปนี่รู้เรื่องนะครับ โอเคได้อยู่ครับผมสวย เอาละนะครับผมนะจบแล้วนะครับเนาะ เราก็ได้ไปที่เท่าใดเฮือ ได้ไปที่ร้อยกว่าเท่านะครับก็หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับเนาะอ่ะมาดีต้องใส่ต่อนะครับผมนะต้องนำมันต่อเลยครับผม โอ้ย ก็เสียงคนหัวจะตื่นนอนนะครับก็มันก็ที่เหี่ยบๆจังซี่นะครับ ก็ตื่นนอนขึ้นมาก็เสียงเหียบจังซี่ก็น่าสิรู้นะครับเนาะเขาเรียกว่านอนกลนงากๆนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยไว้แตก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 ไว้ไว้ไว้แตกเออไว้แตกมีต่อปะมีต่อโอ้ยบ่มาตัวเลยครับผมนะ ต้องรุ่นให้ไว้แตกหลายๆแม่เกมนี่แม่ มันได้ตัวคุ้นอันน้ำตัวไว้เนาะครับเนาะ อืม โอ้ยสีขี้หูขี้ตาตื่นนอนมา <laughs> แหกขี้หูขี้ตาขึ้นมาเล่นนะครับผมนะ เออสวย มีต่อบอมีต่อบอ อืม เฮ้ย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 แววเกียร์แล้วครับพี่น้องเอาแล้วไงไว้แตกสามไว้แตกสามไว้แตกสามเฮ้ยไว้แตกสามสวยเอาแล้วจังหวะนี้มีแตกเทแน่นอนนะครับบังไงพี่น้องก็คูณยี่สิบสี่เราเลยครับเอ๋แค่ครับผมสวย เออได้อยู่ครับผม เออ มาอีกแล้วครับผมบังไงนะครับ อ่ะซูเปอร์ไปอีกหนึ่งเทเนาะครับเนาะหวานเจี๊ยบ <laughs> อีกหนึ่งสปินสุดท้ายนะครับ สวยไว้แตกไว้แตกไว้แตก มีดซีรีครับผม เอาแตกอีกแล้วได้เลยครับพี่น้องเอ้ย เอารอบนี้ก็ได้มาอีกร้อยกว่าเท่านะครับผมนะก็หวานเจี๊ยบอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ จับสปินสองไม่แตกสองไม่ต้องเอาไม้ที่สามครับผม มาลุยกันเลยครับผมไม้ที่สามเนาะครับเนาะ ลุย <coughs> โอ้เสียงแหบเสียงแหงเบิด <laughs> ว้าวครับผม สวย ไว้แตกไว้แตกไว้แตก ไว้บ่แตกครับผม ไว้บ่แตกก็อดซะแล้วนะครับผมนะ เอาแล้วไง สวย โอ้สวย ไว้แตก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 โอ้ยไว้บ่แตกเลยครับพี่น้องเอ้ยแววเกียร์มาแล้วครับผมไม่นี่แววเกียร์คักๆเลยนะครับผมนะ เฮ้ยสวยเอาแล้วไว้แตกไว้แตกไว้แตกสวยงามเอาละครับผมคอมโบต่อเนื่องไปดอกนี้บังไงครับพี่น้องเอ้ยมาเลยก็เอ๋แข่งครับผมสวยพี่สวย ต่อบ่มีครับผม แตกบ่สวยบางนี่พี่น้องว้ายเอ๋แข่งอีกครับผมสวยพี่สวย เอาแล้วไง เออ เอา อะซูเปอร์ไปอีกหนึ่งเทียเนาะครับเนาะหวานเจี๊ยบ <laughs> เสียงก็บ่ค่อยจะมีนะครับจะหวานเจี๊ยบก็ได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไว้แตกสามไว้แตกสาม ไว้แตกสามอุ้ยสิบช่องหนึ่งบ่มา สิบช่องหนึ่งมานี่สวยเลยนะครับผมนะ เอาโอเคครับผมก็จบไปที่ ร้อยสี่สิบกว่าเท่านะครับก็หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับผมนะสามไม้แตกสามไม้เนาะครับเนาะก็ถือว่าเด็ดเยอะนะครับก็เอาละนะครับผมนะแตกสามไม้ก็เปิดหนีอาลาดก่อนดีกว่านะครับผมนะฝืนต่อไปอาจสิเบิดดาก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นเกมอันแนวลูมาม่าดีกว่านะครับผมนะ <laughs> ขึ้นฮอดอันโลมาม่าหลายนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ช่อง V หนึ่ง เลยละกันนะครับผมนะก็ไปแตกแล้วก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมนะครับเนาะไปไปไป